นอกจากสนามแบดมินตันสนามบาสแล้วก็ฟิตเนสเนี่ยเออได้ข่าวว่าที่เนี่ยมันมีสระว่ายน้ำด้วยนะ เอ้ยเป็นสถานที่แบบลับสุดยอดเลยของแคมปัสพญาไทของเรานะคะได้ข่าวว่ามันอยู่ชั้นสามนะเออตัวพี่เองก็ยังไม่เคยไปอ่ะเหมือนหลงทางหรือเปล่ามันอยู่ตรงไหนเอ่ย เออ โอ้โหเจอแล้ว พระเจ้าช่วย แกมันมีสนามมันมีสระว่ายน้ำจริงว่ะ เนี่ยทุกคนไม่จำไม่จำเป็นต้องเป็นน้องๆก็ได้ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวเอ่อคณะวิทยาศาสตร์มหิดลพญาไทนะคะ อาคารสตางค์มงคลสุขนะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้น สาม ค่ะ ว่างๆเนี่ยใครอยากจะมาแบบลอยน้ำคลายเครียดนะคะ หลังสอบเนี่ยมาได้เลยนะคะเนี่ย ค่ะ และนี่ก็คือ One Day with กับพี่นิโกะคนดีคนเดิมนะคะ วันนี้เราได้ไปทัวร์แคมปัสพญาไทของเราว่ามันมี facility อะไรเด็ดๆโดนๆมั่งและอะไรเอ่ย ไฮไลท์ไฮไลท์ของวันนี้นะคะอ่ะพาไปได้เลยข้างหลังนี้เลยนะคะ การค้นพบว่า เฮ้ยแกที่เนี่ยมันมีสระว่ายน้ำเหมือนกันว่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ